สวัสดีครับ สวัสดีสวยกว่านักการเมืองอีก อยู่ที่ นาเกลือนะครับ ริมทะเลจังหวัดเพชรบุรี อยู่ที่นาเกลือครับ นี่ด้านหลังนี้ก็เป็นโรงเก็บเกลือนะครับ เขาก็พยายามจะ ดึงดูด นักท่องเที่ยวให้มาเที่ยว ให้มาหยุดชม ก็เป็นสถานที่ที่น่าสนใจทีเดียว นี่คือโรงเก็บเกลือนะครับ เออ นะครับ อยู่ในเขตอำเภอบ้านแหลมนั่นแหละติดอยู่กับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี แดดแรงมากเลย ลมแรงมากเลย แล้วก็อากาศสดๆนะครับ อากาศน่าจะ โอ้โห อากาศจะบริสุทธิ์มากเลยแถวๆนี้ น้ำใสแจ๋วเลย เนี่ยคือความความสมบูรณ์ของทะเล โอ้ยนกอย่างนี้ไม่รู้ว่าชื่อนกอะไรมันบินหนีไปนี่ละจ้ะ ด้านหลังผมก็เป็น โรงเก็บเกลือเหมือนกันนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมที่เรียบที่สุดง่ายที่สุด แล้วก็มีประโยชน์สูงสุด อะไรนะ ผมก็บอกไม่ถูก ผมว่า มันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์ไปกว่านี้อีกแล้ว มันสวยแล้วมันมีประโยชน์นะครับ ในแง่ของความเป็นสถาปัตยกรรม ผมว่าแฟรงค์ลอยไรท์น่าจะไม่มีข้อโต้แย้งใดๆนี่ครับ ภายในของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เสาก็เป็นเสาไม้นะครับ ก็หาได้ตามพื้นถิ่น นะครับ แข็งแรงมากเลย ฝาฝาของมันเป็นไม้ไผ่นะครับ เป็นไม้ไผ่ที่เขามาตี เนี่ยครับ ทีนี้ก็เวลาจะใช้ประโยชน์ สมมติว่าเป็นอะไรนะ เป็นการปรับปรุงเป็นเป็นการทำเพื่อการท่องเที่ยว หรือการทำเป็นที่อยู่อาศัย หรือพักอาศัยเป็นรีสอร์ทอะไรเนี่ย ผมว่าควรจะพัฒนาจาก จากเค้าโครงเดิมนะครับ ที่มีอยู่แล้วเนี่ยครับ นี่ครับก็คือเกลือ สีไม่สวยหรอก สีไม่สวยแต่ว่ามีคุณประโยชน์ สูงเลยอย่างยิ่งเลยนะครับ เกลือนี่สำคัญมากเลย นี่คือเกลือสมุทร เพชรบุรีนะครับ เป็นแหล่งผลิตเกลือที่สำคัญที่สุดแหล่งหนึ่งของประเทศไทย เอ่อเป็นถือว่าเป็นแหล่งใหญ่มากด้วย ทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยที่เป็นทะเลนี่นะครับ เอ่อจะจะมี จุดที่เอ่อชาวมาลายูหรือว่าชาวจังหวัดปัตตานี สามจังหวัดชายแดนใต้เออเขาเขาเคยเอาสำเรือเอ่อเรือสำเภาใหญ่ เอ่อเพื่อเพื่อจะมาซื้อเกลือที่เมืองเพชรเนี่ย เขาก็จะเอาสำสำเภาใหญ่มาเขาก็จะเลือกฤดูกาลในการเดินทาง แล้วเขาก็เดินทางเลาะเลาะเลาะตามชายฝั่งนะ สิ่งที่เขาขนมานะขาขาที่เขาขนขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นอับเฉานะครับ เป็นหินก้อนโตๆนะเขากันเรือโคลง เออเสร็จแล้วพอพอเข้ามาซื้อเกลือ พอเข้ามาจอดซื้อเกลือเนี่ย คนเมืองเพชรหรือก็จะไปช่วยกันขนเกลือ เออลงเรือลงเรือแขกพูดกันง่ายพวกแขกก็จะขนหินที่เรียกว่าอับเฉาอะทิ้งไว้ในทะเล เอ่อพวกพวกชาวบ้านที่อายุยังไม่มากนักหรือหรือสูงอายุหน่อยเขาจะจะชี้จุดบอกเราได้นะครับ ว่าจุดไหนเป็นจุดที่ พวกพวกพวกเอ่อพวกเรือสำเภาแขกมันได้เอาหินอับเฉาของมันทิ้งไว้ เนี่ยครับ คือเป็นเอ่อเป็นแหล่งผลิตเกลือ มันเหลืออยู่ไม่กี่แห่งแล้วนะครับ ในประเทศไทย แถวแม่กลองแถวมหาชัยยังยังพอมีเกลืออยู่ แล้วก็ที่นี่ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ในระยะยาวเนี่ยการการทำนาเกลือเนี่ยผมจริงๆแล้วก็ต้องไปหาข้อมูลมาเสริม เออมันให้ผลคุ้มค่ายิ่งกว่า การทำเหมืองทองคำซะอีก เพราะว่ามันลงทุนน้อยนะครับ <laughs> มันลงทุนน้อย มันลงทุนจากน้ำทะเลนะครับ เนี่ย แล้วเนี่ยมันโอ้โหมันคุณค่ามันมหาศาล ถ้าไม่มีเกลือจะยุ่งมากเลย พื้นที่แถวแถวไหนนะที่มีบ่อเกลือแถวภาคเหนือของไทยเรานะครับ แถวภาคอีสานก็มีเป็นเป็นเกลือสินเธาว์นะครับ อืมนี่นี่เป็นเกลือสมุทรคุณค่าทางโภชนาการของมันจะแตกต่างกันเนี่ยครับแนะนำเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพน่ะเวลาผ่านมาแถวเนี้ยก็อยากให้จอดนานๆหน่อย ในช่วงเช้าๆน่ะเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้า ในช่วงตอนเย็นสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นนะครับ นี่เป็นกังหันที่ใหญ่มากเลยแต่เขาเก็บใบมันแล้ว ขอยืนยันได้อย่างหนึ่งก็คือว่าเออคุณจะแข็งแรงมากเลย ปอดจะแข็งแรงมากเลย อากาศดีมากๆเลย แล้วก็นี่น้ำมันเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ นี่เป็นเป็นเงินเป็นทอง เป็นวิถีชีวิตเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามหาศาลนะครับ ในระยะยาว นี่ครับเป็นคลองเล็กๆเนี่ยครับแล้วเป็นตัวนาเกลือเลยนะครับแล้วนู่นก็มีมีพี่อะไรไม่รู้ยืนขายาวๆอยู่นู่นน่ะ ไม่รู้ชื่อพี่อะไร แล้วนู่นก็ชาวนาเกลือเขากำลังทำงานของเขาแล้วแถวนี้ร้านอาหารทะเลเยอะนะครับ แล้วก็อร่อยนะครับ เนี่ยผมนานๆก็แวะมาทีก็มีความเปลี่ยนแปลง ทั้งๆที่เป็นเจ้าถิ่นเองนี่แหละ บางทีก็เอ๊ะแปลกแปลกใจกับอะไรต่อมีอะไร ความเปลี่ยนแปลงสองสองข้างทาง มีความเจริญทางวัตถุเข้ามาเยอะอยู่ เคยมีคนให้เขียนสารคดี มีคนเข้ามาจ้างเขียนสารคดีเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวนาเกลือนี่แหละ นี่ครับ พวกชาวนาเกลือ พวกคุณมาทำอะไรกันเนี่ย รอเขาเรียกทำอะไร รอขึ้นเกลือ รอแบกเกลือขึ้นรถเนี่ยครับ แต่ละคนล่ำๆแล้วก็หล่อๆกันทั้งนั้นเลย แข็งแรงชาวนาเกลือเนี่ยเป็นพวกที่แข็งแรงมากเลย เป็นงานที่หนักแล้วก็ต้องอาศัยความทรหดอดทนเอาจริงๆแล้วภรรยาเขาเป็นสาวนาเกลือ เนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ยหนุ่มนาข้าวโหล่ำมากเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณพวกคุณมากเลย ขอบคุณครับ เนื้อแข็งแรง พวกพวกคนกรุงเทพไม่แข็งแรงเท่าพวกคุณ เพราะที่นี่มันลมอากาศดีมาก ยังไงล่ะ จริงๆแล้วที่ผมชอบก็คือว่าตามรายทางเนี่ย บางทีก็จะหยุดถ่ายรูปนี่นะโรงโรงเกลือ โรงเกลือเนี่ยมันเป็นสิ่งก่อสร้างนะ มันเป็นสิ่งก่อสร้างที่เรียบที่สุดง่ายที่สุด แล้วก็มีประโยชน์สูงสุด นี่คือสภาพภายในโรงเก็บเกลือนะครับ โรงนี้ก็จะเรียบๆโล่งๆหน่อย น่าจะยังไม่ได้บูรณะ ยังไม่ได้ทำให้มันสมบูรณ์เต็มที่นะครับ ด้านหน้าก็นี่ก็เป็นเกลือพื้นที่แถวนี้มันเป็นนาเกลือนะครับ แล้วก็มันมันมีประโยชน์มากๆเลย เนี่ยครับนี่ก็คือสิ่งปลูกสร้างมีเสากลาง โล่งๆขึ้นไป วัสดุวัสดุที่ใช้ก็ไม่รู้เขาใช้ไม้อะไร ซึ่งมันจะต้องไม่กลัวความเค็มนะครับ แล้วก็นี่ครับด้านหลังนี่ก็ด้านข้างนี่ก็ยังเป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่ นี่ก็คือฉางเกลือนะครับ ฉางเกลืออีกแห่งหนึ่ง นี่จะอุปกรณ์เป็นเขาเรียกอะไร จอบฟันเกลือ นี่ไงโอ้โห โอ้โห ดูดีไหมอ่ะฉันดูดีไหม ตรงนี้มันอยู่ในขั้นตอนหนึ่งที่น้ำทะเลยังเป็นสี สีแดงนะครับ สีแดง สีแดงขุ่นๆ ดินตามพื้นดินก็จะมีประกายเกลือระยิบระยิบระยิบระยับมากเลย จากมุมนี้ก็ ช่างภาพผมซึ่งเป็นคนสมัยใหม่ เด็กสมัยใหม่ก็จะเห็น เออเห็นโรงเก็บเกลือนะครับ ทางด้านขวามือเต็มไปหมดเลย นี่ครับเป็นสิ่งที่คุ้นเคยกับสายตาของคนที่มาในแถวแถวนี้นะครับ ใครผ่านมาเส้นทางนี้นะครับ จากเอ่อจากบ้านแหลม เอ่อเลาะชายฝั่งทะเลไปมาถึงหาดเจ้าสำราญแล้วก็ไปถึงปึกเตียนไปถึงหัวหิน ไปถึงชะอำเออแวะแถวนี้ได้นะครับ นี่คือซากไดโนเสาร์ฉันเพิ่งฆ่ามันมาได้สำเร็จเมื่อกี้นี่เอง เนี่ยคือซากไดโนเสาร์ที่ฉันเพิ่งฆ่ามันได้สำเร็จ มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ ยังอยู่แถวแถวหาดเจ้าสำราญนี่เอง นี่เป็นจุดเเชื่อมต่อระหว่างหาดเจ้าสำราญกับแหลมผักเบี้ย แหลมผักเบี้ยนี่อยู่ในเขตอำเภอบ้านแหลมนะครับ หาดเจ้าสำราญอยู่ในเขตอำเภอเมือง อันนี้เป็นบริเวณที่เขาเรียกว่าจุดกำเนิดของทรายเม็ดแรกนะครับ คือคือหาดแถวเนี้ยจะเริ่มเป็นทรายแล้วล่ะ หาดของหาดเจ้าสำราญเนี่ยมันจะเริ่มเป็นทราย หาดของอำเภอบ้านแหลมเป็นหาดโคลนนะครับ เป็นหาดโคลน แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันอยู่ไม่ห่างจากจุดเอ่อจุดชมวาฬบูด้านะครับ นี่ก็คือแนวป่า เป็นป่าชายเลนนะครับ แนวหาดนี้จะยาวเหยียดไปตั้งแต่อำเภอบ้านแหลมเรื่อยมานะครับ ผ่านหาดเจ้าสำราญแล้วไป หาดปึกเตียนแล้วก็ไปตามชายหาดชะอำ ไปจนถึงหัวหินพูดถึงอ่ะอำเภอบ้านแหลมเนี่ยเป็นอำเภอที่ไม่สวยเลยนะครับ ค่อนข้างจะเขอะขระ หาดก็เป็นหาดโคลนนะครับแต่ว่าบ้านแหลมเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะมันเป็นดงอาหารทะเลนะครับ ในอดีตเนี่ยเคยเป็นแหล่งผลิตหอยแครงที่ตัวโตแล้วก็รสชาติดีมากเลย ทุกวันนี้ก็ยังเลี้ยงหอยแครงกันเยอะอยู่ปูก็อร่อยปูก็เยอะมากเลย นั่นแหละครับเพราะว่าเป็นทะเลทะเลโคลนนะครับทะเลเคอะเคอะ ทะเลที่หาดเจ้าสำราญนี่ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกแต่มันเป็นหาดทรายแล้วล่ะ ที่ชะอำก็เหมือนกันที่หัวหินเนี่ยอาจจะเป็นทรายสวยหน่อย นะครับทีนี้ก็เมื่อก่อนนี้พวกผู้ลากมากดีพวกคนชั้นสูงอะไรเขาก็จะมา ทีแรกก็จะมาที่หาดเจ้าสำราญก่อน จริงๆแล้วคือในหลวงรหกนั่นแหละท่านเป็นนักเรียนนอกอังกฤษท่านก็จะมาพักที่หาดเจ้าสำราญพักร้อนนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าที่หาดเจ้าสำราญครั้งกันนั้นน่ะ พอท่านพักอยู่ไม่ทันไรอ่ะ เอ่อแมงวันมันชุม เพราะมันเป็นตำบลชายทะเลท่านรำคาญแมลงวันท่านก็เลย ย้ายไปที่ วังวังที่ชะอำนะวังชายหาดมฤคทายวันวังมฤคทายวันที่ชะอำ เอ่อพอถึงสมัยรเจ็ดก็ก็เลยย้ายไปที่วังไกลกังวลหัวหินเลย นะครับ คนคนก็ ชาวกรุงก็เลยไปนิยมพักร้อนกันที่หัวหิน นะครับ เนี่ยครับแต่คนหัวหินเนี่ยเมื่อก่อนหัวหินมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเมืองเพชรนะครับเพิ่งแยกไปเมื่อเมื่อไม่นานสักเท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วหัวหินเมืองปราณอะไรเนี่ยผู้คนก็ไปมาหาสู่กันเป็นคนเครือญาติอย่างเดียวกันพูด พูดเนอเนอเหมือนกันด้วยนะครับนี่พูดกันตรงๆเป็นพวกเนอเนอเป็นพวกบ้านนอกเนอเนอ นี่นะครับชายหาดแล้วก็แนวป่าแนวป่านี่ขรึมมากเลย เป็นป่าโกงกางนะครับ เนี่ยเขียวอือเลย จุดนี้เองนะครับถ้าขับรถผ่านมานะครับที่เขาเรียกว่า ทรายเม็ดแรกอะหาดทรายเม็ดแรกนะครับจะอยู่ไม่ห่างจากจุดชม วาฬบรูด้า นะครับ ที่นี่มันลมอากาศดีมาก ขอบคุณจ้าขอบคุณครับ